สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์หลังจากที่เราก็รุ้นกันมานานว่าบีมพิมพิชยา ตัวตบบีหลังคนเก่งของทีมชาติไทยจะไปลีกไหน สรุปล่าสุดสโมสรคุโรเบะนะครับของญี่ปุ่นก็ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการว่าบีมพิมพิชยาจะต่อสัญญากับสโมสรคุโรเบะอีกหนึ่งฤดูกาลนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจและก็ยินดีกับบีมด้วยนะครับ ฝีมือตอนนี้คือพัฒนาแบบสุดๆจริงๆ ตบหนักตบคมนะครับ งานนี้คุโรเบะก็เลยไม่ปล่อยไปไหน ต่อสัญญาอีกหนึ่งฤดูกาล เตรียมเชียร์ได้เลยครับ ฤดูกาลนี้สาวไทยยังคงโลดเล่นในลีกญี่ปุ่นกันหลายคนเลยครับ เอาใจช่วยครับสาวๆ